สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ารับฟังรับชมนะครับผม วันนี้ก็พาสาวสวยของเรานะครับน้องน้ำฝนนะครับผมมาหาคุณแม่นะครับผมมาดูปฏิกิริยาของน้องนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็พาน้องน้ำฝนมากับพี่ทองคูณนะครับผมมาเยี่ยมคุณแม่นะครับมาหานะครับผมนะ ว่าก็ มาจัดงานวันเกิดของ
ลูกจะให้เขาจัดตุ่ม
พี่โดโด้นะครับผมนะครับ
วันมาก่อน
คุณแม่ผักบุ้งจะจำ
เขาไม่เคย
ลูกสาวได้หรือเปล่านะครับ นี่ดูน้ำฝนของเราขี้อ้อนซะด้วยนะครับ ดูอ้อนแม่นะครับ อ้อนแม่เหมือนอ้อนพ่อเลยนะครับผมสาวสวยของเรานะครับ นี่นะครับ เหมือนตอนเด็กๆเลยนะครับ ที่น้องน้ำฝนนะครับ ได้อยู่ข้างๆแม่นะครับ นะครับไปถูแม่อีกแล้วนะครับผม ฝนไอ้ฝน นี่ครับ ดูสีผิวนะครับของคุณแม่นะครับกับคุณพ่อนะครับ คุณพ่อจะดำนะครับส่วนคุณแม่ก็จะออกเผือกๆนะครับ
ที่ของหนึ่งจะเป็น
เหมือนแม่เลยเหมือนพ่อนะครับผมแม่ๆนะครับ ดู สาวสวยของเราเลาะไปในอีกแล้วนะครับ ฝนไอ้ฝน นี่ก็จะเป็นแม่ของเด็กชายขวัญเงินนะครับ ฝนมานี่มา มาแล้วมาถอยแล้ว นี่มาเยี่ยมคุณอานะครับ คุณอากำไลนะครับผมฝนมานี่มา มาทักทายคุณอาบ้างนะครับผมนี่นะครับ มาละ คือสาวขาเลาะของเรานะครับ มาละ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นคุณแม่ทองใบนะครับผมนี่ก็เด็กชายคือเด็กหญิงน้ำฝนนะครับ สายฝนนะครับ มาอ้อนคุณแม่หน่อยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น งานวันเกิดของพี่โดโด้นะครับผม ก็พาสาวสวยของเรานะครับมางานก็มาแวะมาหาคุณแม่ด้วยนะครับ ดูผักบุ้งผักบุ้งเอ้ยกอดแม่แล้วนะกอดโอ้กอดน้องน้ำฝนหน่อยนะผักบุ้งนะ กอดเป็นหรือเปล่าเนาะนี่ ดูสายตาของแม่ผักบุ้งนะครับ อาฝน นี่ครับ ดู เป็นไร ฝน น้ำฝนน้ำฝนนะครับ เฮ้ย บังแม่ไว้เลยนะครับผมเร็วถอยละ สวยๆของเรานะครับ
ทำอะไรกันในต้องบอกเอ้า
ดูด้านหน้านะครับด้านหน้า นะครับผมแม่ลูกนะครับ สาวสวยของเราขี้อ้อนอีกแล้วนะครับ จะอ้อนแม่อีกแล้วนะครับ
ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะมาเปิด สวัสดีแต่กล้อง
มาคนเขาเลย
หลังนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับสวัสดีกล้องอย่างเดียวเลยครับใจที่ว่าเพลงนะครับ
ไปอยู่แต่ด้านหลังเลย ดูไปอ้อนนะครับอ้อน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 แม่อีกแล้ว อ้อนแม่อีกแล้วนะครับอ้อนแม่อีกแล้วดู แม่จำลูกสาวได้หรือเปล่านะดูครับ อันนี้เขาก็จะดมกลิ่นกันนะครับผมนะครับ มาสัมผัสกลิ่นของแม่นะครับผม ดู ดูมาอ้อนแม่อีกแล้วมาอ้อนแม่อีกแล้ว นิสัยเหมือนกันเลยนะครับผมแม่ผักบุ้งกับ น้องน้ำฝนนะครับเพราะว่าน้องน้ำฝนจะชอบขี้เล่นนะครับ นี่ดูมาอ้อนแม่อีกแล้ว มาดูมาอ้อนแม่ <laughs> เรามาอ้อนแม่สาวสวยของเรา อ้อนแต่แม่เลยนะครับผมดูอ้อนแม่อีกแล้วคนสวย นี่ครับเหมือนคุณแม่หรือเหมือนคุณพ่อนะครับคุณนะครับ อาน้ำฝน อาน้ำฝน เดี๋ยว นี่ก็จะเป็นพี่ทองคูณนะครับ พาพี่ทองคูณ มากับน้องน้ำฝนนะครับมาวันเกิดของพี่โดโด้นะครับ ส่วนเด็กชายขวัญก็เข้าป่าแล้วนะครับ หมดเลยไม่ได้มาครับ
ฟังเสียงเหงาเหงา เหงา มึงไปเอาสับปะรดกับเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวอ้อนแม่อีกแล้วนะ อาน้ำฝ
เขาจ้อยน่ะ
น
ไม่มีบ่
ไม่อยาก
อะไรวะนั่นน่ะ
ไปไหนเลยนะครับ
ไอ้แก่น่ะ
ดูมาอ้อนแม่อีกแล้วอาน้ำฝน ดูอ้อนแม่ครับเขาดมกลิ่นกันนะครับ ดูคิดถึงแม่ครับคิดถึงแม่
คืออะไร
คนสวยคิดถึงแม่บอกคนสวย คนสวยจำแม่ได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ อาจจะไม่ได้หรือเปล่าล่ะดู เล่นอีกละ นี่ครับความน่ารักของ สาวสวยน้องน้ำฝนนะครับ นี่ดู อีออแล้วก็อีออดูแน่แน่ ดู แน่ คิดถึงตอนเด็กๆเลยนะครับสาวสวยของเราครับ ไม่ได้มาอ้อนแม่นะครับผมนี่เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผมได้พาสาวสวยน้องน้ำฝนของเรามาเล่นนะครับมาเล่นมาอ้อนคุณแม่มาใกล้ชิดคุณแม่นะครับผมเพราะว่าเราก็เวลาไม่ตรงกันนะครับ กับพี่ควานด้วยนะครับ ไปดมกลิ่นแม่อีกแล้วนะครับผม แม่ก็สายโยกดีนะครับ
ไปประตูมาเริ่มเพลงนะพี่ ไปประตูมาเริ่มเพลง
น้ำฝ น
ไปประตูมาเริ่มแล้ว
นะครับ
เพลงดิ
นี่นะครับ
ตอนนี้คู่กัน ตอนนี้คู่ดิ
หยอกล้อกันแล้วนะครับ
อยู่คู่ดิ
<laughs> อ้าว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 
อยู่คู่ดี
นี่แม่กอดแล้วนะครับ นะครับผมก็ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะครับผมนะครับผมก็ครอบครัวสีดอทองคูณนะครับผมก็ขอฝากอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมคำพูดวาจาพูดผิดประการใดนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยแม่ๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผม
65